สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel นะครับและอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับอ่ะสวัสดีครับน้องนะครับแหมวันนี้นะครับพี่สมบอยนะครับมากันในเกมใหม่อีกแล้วนะครับโอ้โหนะฮะเกมนี้นะครับมีชื่อเกมว่า Let It Flow นะครับนี่ครับชื่อเกมตามนี้เลยนะฮะแล้วก็เกมนี้นะครับเป็นเกมฟรีนะครับที่เราไปสามารถโหลดมาได้จากเว็บ Steam นะครับใครสนใจอยากโหลดนะครับพี่สมบอยทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับในคอมเมนต์นะฮะโอ้โหนี่ครับเข้ามาที่หน้าจอแรกนะครับเราจะเห็นนะครับว่ามีตัวละครนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะฮะโอ้โหนะครับไม่ว่าจะเป็นโอลาฟนะฮะ ตัวนี้นะครับดูเหมือนจะเป็นมิกกี้เมาส์นะครับแต่ว่าหน้าตาดูเถื่อนเหลือเกินนะครับส่วนด้านนี้ครับหน้าตาคล้ายๆเชร็กนะฮะแต่ว่าหูจะใหญ่หน่อยนะครับด้านนี้ครับเป็น คุณลุงวอลนัทนะครับโอ้โหกำลังทำท่า dab อยู่นะฮะและที่ด้านหลังนู่นก็เป็นคุณลุงข้าวโพดนั่นเองนะครับโอ้โหนะฮะพี่บอยนะครับบอกตรงเลยครับว่ารู้จักอยู่แค่ตัวเดียวครับคือโอลาฟนั่นเองนะครับแหมน้องๆหลายคนอาจจะรู้จักตัวอื่นด้วยนะครับก็ยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับอ่ะสำหรับเกมนี้นะครับรูปแบบการเล่นนะครับก็ดูว่าจะคล้ายๆกับเกม Fall Guys นะครับแหมถ้าใครเคยเล่นก็น่าจะพอทราบนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับ นะฮะดูแล้วน่าจะไม่มีอะไรยุ่งยากมากมายนะครับถ้างั้นนะครับเราก็ไปหาห้องเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ไปครับตอนนี้นะครับดูเหมือนจะมีปุ่ม Q นะครับที่เป็น อะไรครับเนี่ยปล่อยตดโอ้โหปล่อยตดเป็นไฟนะฮะโอ้โห พี่สมบอยได้เป็นข้าวโพดนะครับที่ปล่อยตดได้นะฮะน่าจะเป็นการฮิวนะครับอ๋อนี่ครับแล้วการกด E นะครับจะเป็นการ ปล่อยอุนจินะครับซึ่งใครนะครับมาเดินเหยียบจะทำให้ เชื่องช้าลงนะฮะ เอาละครับ แล้วใครที่ไปเหยียบก้อนอุนจินะครับก็จะตัวกระเด้งขึ้นไปแบบนี้นะฮะ นี่ครับลักษณะเกมคล้ายๆ Fall Guys เลยนะครับเราต้องนะฮะไปยังจุดหมายให้ได้นะครับโดยจะมีอุปสรรคเยอะแยะมากมายครับและตกน้ำไปแล้วนะครับพี่สมบอยนะฮะ โอ้โหตกน้ำไปก่อนเลยนะครับอ่ะเอาใหม่ครับเริ่มใหม่ครับ คุณเขาเออนี่ครับมีคนเข้ามาจอยด้วยนะฮะเป็นเล่นเป็นคุณวอลนัทนะครับ ไปครับ คุณลุงข้าวโพดเรานะครับจะต้อง คว้าถ้วยรางวัลมาให้ได้นะครับสำหรับด่านนี้นะครับ อ่ะนะครับเบียดกันได้ไหมฮะเบียดกันหน่อยครับเบียดกันหน่อย โอ้เขามีตดนะฮะมีตดนะครับแม่ตดไปตดมานะครับหล่นเองซะงั้นนะครับ อ่ะไปครับโอ้โหคุณมิสเตอร์คุณลุงข้าวโพดเรานะครับ โอ้เจอตรงนี้หมุนหน่อยครับอือเอาครับมีความยากเล็กน้อยนะครับแต่พี่สมปองก็ยังสามารถผ่านไปได้ครับโอ้แล้วจะไปเหยียบอุนจิครับ ทำให้การเคลื่อนไหวช้าลงนะฮะ เอาละครับโอ้กลับมาเคลื่อนไหวปกติแล้วโอ้โหแล้วหลบทิชชู่ไปได้ไหมโอ้โดนไปหนึ่งดอก นะฮะต้องหาจังหวะให้ดีครับ โอ้โดนอุจิทำให้กระเด้งและน้ำอยู่ข้างหน้าล่วงไหมไม่ล่วงครับเอาครับโอ้โหตอนนี้ครับพี่สบอยนะครับ นี่ฮะ โอ้โหแข่งกับใครครับเนี่ย มีคนแข่งด้วยไหมเนี่ย อ่ะนะฮะเราก็เดินไปเรื่อยนะครับมาถึงจุดนี้แล้วนะครับโอ้โหแล้วดูเหมือนถ้วยทองจะอยู่แค่ข้างหน้านี่เองนะครับ กระโดดหยิบไปถึงโอ้ ย แม่อุตส่าห์มาจนสุดขอบได้แล้วนะฮะ ดันหล่นซะกันนะครับโอ้โหพี่สบอยนะครับไปครับรอบนี้ได้เป็นเอ่อเชล็กหูช้างนะครับแบบนี้นะครับ เอาครับกระโดดไปครับอ้าว โอ้มีคนชนะแล้วนะครับโอ้โห คุณคิวคิลเลอร์นะครับ แม่ชนะไปแล้วนะฮะนักฆ่าผู้น่ารักนะครับโอ้โหสงสัยไปคว้าเหรียญทองได้นะครับ อ่ะ นะครับมาต่อกันที่ map นี้แทนเลยแล้วกันครับโอ้โหรอบนี้ได้เป็นมิกกี้เมาส์ครับไปครับต้องไปหาถ้วยรางวัลให้ได้ครับนี่ครับเอาอุนจิไปกินครับคุณมิสเตอร์วอลนัทนะฮะ เอาครับอยากลองของเหรอครับอยากลองของเหรอฮะ เอาครับตอนนี้พี่สบอยนะครับได้ปืน อาร์ พี จี มาแล้วนะครับ จะต้องไปหา ใครยิงครับโอ้ยมองไม่เห็นครับขอโดดมาหามุมดีๆก่อนนะฮะใครยิงอยู่ไกลๆครับ นี่ครับไอ้มิกกี้เมาส์ตัวโอ้ย ยังไงครับนี่โอ้ยดันไปยิง อาร์ พี จี แล้วกระสุนไปโดนตัวเองนะครับ อ่ะรอบนี้นะครับ random มาได้เป็นข้าวโพดนะฮะ ข้าวโพดน้อยนะฮะไปครับทางขึ้นอยู่นี้นะครับ โอ้โหเมื่อกี้นะครับไม่น่าเลยฮะจะให้ทุกแก่ท่านนะครับทุกนั้นถึงตัวเองเลยนะครับอ่ะโอ้แล้วโดนยิงอีกแล้วนะครับพี่สบอยนะฮะ โอ้โดยคุณคิวคิวเลอร์อีกแล้วนะครับ แหมตัวนี้นี่ชอบ ชอบห้าวนะครับตัวนี้ชอบห้าวนะคิวคิวเลอร์นะครับ โอ้ยได้ปืนดีนะครับยิงพี่สมบอยใหญ่เลยนะครับ เอาครับไม่ยอมครับอย่าไปยอมเขาครับ นี่ครับจุกหลบได้ดีครับ อ๋อเล่นเล่นป่วนนะคนนี้ก็เล่นป่วนนะครับ เขาเล่นแบบว่าดักคนไม่ให้ขึ้นนะฮะแม่จริงๆนะครับพี่สมบอยนะครับเพิ่งจะมาดูเพิ่งจะมาเห็นตัวเองตอนได้ตัดต่อคลิปนะครับว่าไปยิงเขาก่อนนะครับแม่เลยทำให้คุณคิวคิวเลอร์นะครับเกิดอาการโมโหนะครับและหลังจากนี้นะครับก็เชิญชมอาการหัวร้อนของทั้งสองฝ่ายกันได้เลยนะครับผม
ร้ายกาจมากเลย เลยเนี่ยนะครับ นี่ฮะ เล่นแบบเกรียนเลยนะฮะ นี่ครับเราก็ต้องจัดการมันก่อนดิครับโอ้โหโดนไปครับ โดนไฟ ไหนฮะ โอ้โหเขาเอาคืนครับไอ้คิวคิวเลอร์นี่มันตัวแสบจังเลยครับน้องๆครับ <laughs> เล่นไปหัวร้อนไปเลยนะฮะ
เอาเลยครับเอาเลยมามาเลยครับมาเลยครับวอลนัทโอ้โหปืนมันแรงกว่าครับปืนมันแรงกว่าเอาเอาใหม่ครับ ทำไมครับทำไมครับทำไมครับห้าวครับห้าวแล้วครับห้าวแล้วครับอ้าวคิวฆ่าตัวเองครับคิวคิวเลอร์นะฮะ เอาครับมาครับมาครับมาครับทีใครทีมันเลยครับ ทีใครทีมันเลยครับโอลาฟโอลาฟเหรอครับโอลาฟโอ้โห โดนครับแต่ยิงไม่แม่นเลยครับพี่สบอยฮะ เอาครับโอ้มีมีรู้สึกจะมีความแค้นจะเกิดขึ้นนะฮะโอ้ เกมเกมนี้เห็นภาพน่ารักน่ารักแบบนี้เล่นแล้วหัวร้อนเหมือนกันนะเนี่ย ไหนครับทำไมครับ โอ้ยมันปั่นจัดเลยครับไอ้คิวคิลเลอร์เนี่ยนะฮะครับเราเราใช้อารมณ์ไม่ได้ครับเราต้องเล่นแบบมีเทคนิคนะ เราต้องเล่นมุมมองนี้ใช่เราต้องเล่นมุมมองบุคคลที่หนึ่งแบบนี้นะฮะเราถึงจะแม่นกว่าเขานะฮะ เล่นแบบเมื่อกี้นะครับตัวมันบังนะบังมุมนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิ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  เอาดิเอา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 นี่ไปกินเอานี่ไปกินเอานี่ไปกินทำไมทำไม ไปครับตอนนี้เราต้องไม่สนใจกันแล้วนะฮะ โอ้ยยิงกลางอากาศเลยครับ แต่ที่จะได้ไปเก็บถ้วยรางวัลนะครับกลายเป็นมาสู้กันสองคนแล้วนะเดี๋ยวมันดักดักยิงอยู่ดักยิงเหรอฮะดักยิงเหรอครับทำไมครับทำไมครับทำไมครับยิงแม่นเหรอยิงยิงแม่นเหรอยิงแม่นเหรอครับยิงแม่นเหรอครับโดนไปครับโดนไปครับ
เกมนี้นะครับ น่าจะจุดประสงค์น่าจะผิดแล้วนะฮะอ้าวเราต้องไปเล่นตามจุดประสงค์เราให้ถูกครับ ไปครับไปตามเส้นทางครับไม่สนใจนะฮะเราจะไปบัวหัวร้อนกับเรื่องแบบนี้ไม่ได้นะครับ ขึ้นกระโดดที่รองสบู่ไปนะครับ
เนี่ยแล้วเราก็โดดไปจุดนี้ผ่านไหมโอ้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 ตรงไหนครับโอ้หล่นมาด้านนอกแล้วนะฮะ เอาครับต่อไปนะครับ โอ้น่าต้องกลับไปที่เดิมเหรอฮะ ไปครับขึ้นไปแล้ว อ๋อทางไปอยู่ด้านบนนั่นเองนะครับต้องอ่านโจทย์ให้ดีครับมีลูกศรชี้อยู่นะ อุ้ยเอาแล้วครับไอ้คิวคิวเลอร์มันตามมันจัดการพี่สมบอยแล้วครับโอ้ยหัวร้อนครับหัวร้อนโอ้ย แค่อะไรพี่สมบอยนักหนาครับเนี่ย เอาครับไปรอบนี้นะครับได้เป็นโอลาฟนะฮะ โอลาฟครับโอลาฟที่หัวจะร้อนหรือเปล่านะครับไปครับอ่ะรอบนี้เราตั้งใจเล่นนะครับ อึ๊บ ไปครับกระโดดตามทางไปฮะ
โอ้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  โอ้โหหล่นมาด้านนอกนะครับไม่เป็นไรครับกลับไปใหม่ครับ โอ้ยคิวคิวเลอร์อีกแล้วนะครับโอ้ยตัวแสบนี่นะครับชนะอีกแล้วนะฮะ โอ้ยยิ่งเล่นยิ่งหมั่นไส้นะครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับ อ่ามาให้หาหมวกแล้วครับหาหมวกแล้วครับ ไว้หาหมวกนะฮะ อ่าครับเราต้องหาหมวกนะฮะ
หมวกแบบไหนครับ อันนี้เปล่าครับคิวคิวเลยเปล่าครับเนี่ย ยิงมันก่อนครับ นี่นะครับโอ้ไม่ใช่ครับคนนี้ไม่ใช่ครับต้องขอโทษด้วยนะครับ โอ้มันน่าจะอยู่นี่ครับมันอยู่นี่หรือเปล่าครับไอหัวมันฝรั่งเนี่ยฮะ เอาดิครับเอาดิครับ
ตัวนี้แน่นอนครับ <laughs> ตัวนี้แน่นอนนี่ไงครับคิวคิวเลอร์จริงด้วยนะฮะ ไปครับโอ้โหมันแสบมากนะครับ
โอ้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 มันเกิดมามันจัดการพี่สปอยเลยครับไอคิวคิวเลอร์เนี่ยนะเฮ้ยมันเป็นใครกันแน่นะครับเนี่ยโอ้ตอนนี้มีกุนจิอันเบลอเลยนะครับเอาละครับแสบมากใช่ไหมฮะ อยู่ไหนครับเอ้าเจอหมวกครับไม่สนแล้วครับเราเล่นเพื่อชัยชนะครับไม่ได้เล่นเพื่อสะใจครับ เราต้องเก็บหมวกนี้มาครับเย้ ได้หมวกมาแล้วนะฮะได้สามคะแนนนะครับอ้าวใช่ป่ะครับคะแนนดูยังไงครับเนี่ย
ไหนครับ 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 ไหนครับคิวคิวเลอร์ครับ เดี๋ยวว่างๆเราก็ไปจัดการมันบ้างนะครับ เดี๋ยวมันจะโอหังเกินไปนะฮะ
เอาละครับตอนนี้นะครับเราก็ต้องหาหมวกกันต่อนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับอ๋อหมวกอยู่กับพี่บอยโอเค คือใครเก็บหมวกไว้ได้นานนะครับก็จะยิ่งได้คะแนนนานขึ้นนะครับ
อ้าว แล้วออกมาอย่างนี้เลยครับ <laughs> อะไรครับนี่ โอ้ยคนกำลังจะชนะนะฮะ โอ้ดันออกมาเฉยเลยนะครับ โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย สายเขาจะแพ้แล้วเขาหนีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ นะฮะก็รีวิวกันหน่อยนะครับ หลังจากที่ลองเล่นมาประมาณ สามสี่ แบบนี้นะครับ ก็รู้สึกว่านะครับ จริงๆเกมมันก็สนุกดีนะครับ แต่ว่าคนเข้ามาเล่นนะครับ น้อยไปนิดนึงนะฮะ ถ้าเกิดมีคนเล่นหลายๆคนนี่อาจจะสนุกก็ได้นะครับแหมอย่างเมื่อกี้นะครับพี่สมบอยเจอกับคุณคิวคิวเลอร์นะครับ โอ้โหถึงกับหัวร้อนกันเลยทีเดียวนะฮะ ก็แน่นอนนะครับ ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวพี่สมบอยนะครับทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดน้องๆชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่สมบอยด้วยครับ ส่วนใครที่ยังไม่ติดตามครับ กดติดตามที่ด้านบนนี้ได้เลย เอาครับสำหรับวันนี้นะครับพี่สมบอยขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ